พองชนชมชื่นทางธรณีน สมโพธิรัตนโกสินทร์ ศักดิ์สอง สอง สัตพัฒโสพิน เพ็ญภาคพลแห่ อ่านภาพพจน์เพลงทอง ภาพยาม นามสมัย
งามวิวัฒน์รัตนโกสินทร์งามแดนดินถิ่นเมืองทองงามศิลป์งามศาสตร์ทองงามผ่องทวนมวลประเพณี งามชาติงามศาสนา งามมหา กษัตริย์ศรี งามประชาข้าคุณทวี งามความดีนิรันดร งามชาติงามศาสนา งามมหา กษัตริย์ศรี งามประชาข้าคุณทวี งามความดีนิรันดรงามความดีนิรันดร วิวัฒน์รัตนโกสินทร์งามแดนดินถิ่นเมืองทองงามศิลป์งามศาสตร์ทองงามผ่องทวนมวลประเพณี งามชาติงามศาสนา งามมหา กษัตริย์ศรี งามประชาข้าคุณทวีงามความดีนิรันดรงามชาติงามศาสนา งามมหา กษัตริย์ศรี งามประชาข้าคุณทวี งามความดีนิรันดร
พี่น้องประชาชนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่มีโอกาสได้มาร่วมพิธีเปิดงานเปิดตำนานสะพานพุทธ 80 ปีวิถีไทยในวันนี้ ปีพุทธศักราช 2555 นี้ เป็นโอกาสครบรอบ 80 ปีของการก่อสร้างสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์หรือสะพานสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า กรุงเทพมหานครจึงได้จัดงาน เปิดตำนานสะพานพุทธ 80 ปี วิถีไทย เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวไทย ได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยนับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
80 ปีวิถีไทยณบัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านประธานในพิธีนะครับ ก็จะร่วมลงนามบนรูปวาดภาพสะพานพุทธนะครับ เป็นปฐมฤกษ์นะครับ ซึ่งภาพวาดสะพานพุทธนี้นะครับ ก็เขียนโดยอาจารย์สมยศคำแสงครับ สาขาประติมากรรมไทยวิทยาลัยเพาะช่างนะครับใน ผลงานที่มีชื่อว่าเคยยอมครับ ท่านประธานนะครับ ก็จะเขียนตัวเลข 80 ปีนะครับ ซึ่งก็คืออายุ ของสะพานพุทธ แห่งนี้นะครับ ลงบนรูปภาพนะครับ
ได้ป่ะมันนี่ดิ
ขออนุญาตพูดถึงที่มาของภาพวาดนี้ก่อนนะครับ ภาพวาดสะพานพุทธนี้วาดโดยอาจารย์สมยศคำแสงนะครับ สาขาประติมากรรมไทย จากวิทยาลัยเพาะช่าง ในชื่อผลงานที่ว่าเครยองครับ
ฮัลโหล ว่าไง อ๋อโอเคโอเค จะได้เก็บยาวๆเออ
เป็นภาพที่งดงามมากๆเลยนะคะและที่สำคัญก็เป็นฝีมือของศิลปินไทยด้วยค่ะ
เมฆเมฆเพียบเลยเมฆเพียบเลย โอเค ซุปเปอร์มูนไม่ได้นะโอเคนะ
ซึ่งท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ประธานในพิธีเปิดก็กำลัง เขียนตัวเลขที่เป็นอายุของสะพานพุทธลงบน
ได้ป่ะ
ค่ะ
ภาพ
ทางนี้ดิ
ชิ้นนี้ด้วยนะครับ
เออ โอ้โหไม่จบแล้วนะเออไหนนะ ขยับไปขยับไปเออโทษโทษโทษโอเคนะเออ ได้ป่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับทุกท่านครับ
เรียบร้อยค่ะ ค่ะ
งาน 80 ปีนะครับ เปิดตำนานสะพานพุทธ 80 ปีวิถีไทยก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ
เผื่อบางทีผม มีโปรโมทสแตมป์ผมไปฝากแปะไว้ที่แบงค์
ถ้าเกี่ยวกับสะพานพุทธเกี่ยวกับสมโภชฝากได้เลยค่ะ
ครับ
วันนี้นะครับเป็นวันแรกในการเปิดงานที่เรามีเวทีประชันกันหลายเวทีเลยนะครับน้องขวัญทางด้านนู้นเนี่ยก็มีลานวัฒนธรรมไทยนะครับ ก็เป็นการแสดง
บริษัทที่เข้ามาก่อสร้างสะพานพุทธเนี่ยนะครับคือบริษัทดอแมนลองของอังกฤษนะครับและวันนี้ครับถ้าใครลองขึ้นไปเดินบนสะพานพุทธดีๆนะครับ เหล็กทุกต้นเหล็กทุกชิ้นที่มาประกอบกันเป็นสะพานพุทธนั้นจะมีสัญลักษณ์ปั๊มนูนว่าดอแมนลองนะครับเดี๋ยววันนี้ขอเชิญทุกท่านลองขึ้นไปบนสะพานแล้วไปหาปริศนาคำนี้ดูนะครับนั่นแหละครับคือหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับแล้วก็บริษัทดอแมนลองเนี่ยแหละครับได้มีการจัดทำเหรียญนะครับเป็นเหรียญพิเศษนะครับผมจำนวน70เหรียญนะครับเพื่อมอบให้กับพระองค์ท่านรัชกาลที่7เพื่อที่จะพระราชทานให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องในการสร้างสะพานนะครับเพราะฉะนั้นสะพานแห่งนี้จึงเป็นสะพานที่สำคัญอย่างยิ่งยวดของ คนอย่างนี้นะครับว่าภาพในสมัยรัชกาลที่ 7 นั้นเป็นภาพขาวดำนะครับการถ่ายฟิล์มเนี่ยจะเป็นแค่ฟิล์มขาวดำแต่ก็มีหนังสือพิมพ์อิตาลีครับนะครับเป็น ช่างภาพนะครับ ได้จด
ดิฉันถือให้ดิฉันถือ
จำรายละเอียดทุกอย่าง นะครับ นี่ครับเป็นภาพที่พระองค์ท่านรัชกาลที่ 7 นะครับขณะที่เสด็จพระดำเนินหลังจากทรงทำพระราชพิธีเปิดสะพานพุทธแล้วเนี่ยนะครับก็ได้มีการข้ามไปที่ฝั่งธนฝรั่งครับจำรายละเอียดสีทุกอย่างนะครับแล้วก็วาดเราเรียกว่ากระบวนการพิมพ์หินนะครับในสมัยก่อนจะไม่มีออฟเซ็ตหรือว่าพิมพ์สีสีนะวันนี้เราเรียกว่ากระบวนการพิมพ์หินหนังสือพิมพ์เล่มนี้เป็นฉบับ
แต่ที่สำคัญนะคะถ้วยนี้ค่ะพระองค์ท่านรัชกาลที่ 7 ท่านสั่งผลิตเพื่อที่จะพระราชทานให้กับคณะที่จัดแสดงนะคะทุกท่านพร้อมใจที่จะมาแสดงเพื่อร่วมฉลองพระนครตอน 150 ปีนี้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะพระองค์ท่านรัชกาลที่ 7 เห็นว่าการฉลองโดยที่มีทุกคนพร้อมใจมาช่วยกันขนาดนี้ควรจะมีของรางวัลที่จะพระราชทานให้นะคะสั่งผลิตเป็นถ้วยพระราชทานถ้วยนี้ถ้าเราได้ดูใกล้ๆนะคะจะเห็นว่าด้านหน้าของถ้วยเนี่ยนะคะ จะมีจารึกเอาไว้ด้วยค่ะนะคะสำหรับมอบให้กับผู้ที่แสดงมหรสพสนองพระเดชพระคุณในงานเปิดปฐมบรมราชานุสรณ์ 2475 นะคะแต่ทราบไหมคะว่าเงื่อนไขอะไรที่จะทำให้คณะนักแสดงนั้นได้รับถ้วยนี้ไป ลองทายกันหน่อยไหมคะข้างล่างๆมีใครสนใจลองทายได้นะคะ
ครับ ถ้าท่านที่ ตอบคำถามนี้ได้นะครับ นี่ครับพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครได้เตรียมของรางวัลที่พิเศษนะครับเป็นลอตเตอรี่ครับสะพานพุทธปี 2477 บวกลบคูณหารเอานะครับว่าอายุลอตเตอรี่ฉบับดั้งเดิมแท้ๆเนี่ยตอนนี้กี่ปีแล้ว ผมมอบให้เลยสำหรับคนที่ยกมือเร็วที่สุดจากพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครเชิญครับ
เชิญมาตอบทางนี้เลยค่ะ
ขึ้นมาตอบข้างบนค่ะ
เชิญเลยครับเชิญ
เชิญเลย
เชิญ
เลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
มาทายดูค่ะเชิญค่ะ
2477 นะครับลอตเตอรี่สะพานพุทธ
เงื่อนไขของการได้รับถ้วยรางวัลนะคะ
ครับ
พระราชทานถ้วยนี้
นอกจากจะเอามหรสพมาแสดงแล้วยังมีเงื่อนไขด้วยว่า
ครับ
อะไรเอ่ย
อะไรคะ
ลองดูครับไม่เป็นไรผิดถูกถือว่าเรามาร่วมสนุกด้วยกัน
เอ๊ะเกิดทันไหมคะเนี่ย
มาค่ะขึ้นมาได้เลยค่ะ
ครับ
มหรสพถวาย
ค่ะใช่
แสดง
แล้วจะต้องมีเงื่อนไขว่ายังไงบ้างคะถึงจะได้ถ้วย
ทุกท่านลองคิดดูด้วยนะครับ
คนอื่นก็ยังมีสิทธิ์นะคะยังได้มีสิทธิ์ได้ลอตเตอรี่มาเลยค่ะ
เงื่อนไขอะไรถ้วยรางวัลเงินนะครับพระราชทาน
โอ้โห ตัวเล็กแต่มาแรงนะคะคนนี้ตอบว่า
ตอบว่าอะไรนะคะ
ตอบว่าไงครับ
ยังไงลูก
ดังๆ
ครับ มหรสพที่มีคนดูมากที่สุดครับ
อันน่ะ
นะครับ
ใช่หรือเปล่าคะ
ครับ
ต้องค่ะ
เงี้ยมารับ
ถูกต้องนะคะ เชิญมอบเลยค่ะ
นะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ
นี่ครับ
สามารถชมได้ที่พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครค่ะ ดิฉันพยายามตั้งใจเต็มที่เลยที่จะทำให้จิ๊กซอว์ในการที่เราจะร่วมฉลองกันเนี่ยนะคะ สมบูรณ์ที่สุดไปตามหามาจนเจอค่ะนะคะ สนใจเชิญได้เลยนะคะ
วันนี้เรานำมาให้ดูที่นี่นะคะ ถ้าเผื่อว่าไม่ได้ดูที่นี่พลาดไปไปดูที่พิพิธภัณฑ์ค่ะ
ครับ
สะพานสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
ข้อที่หนึ่ง
กับ
ข้อที่สองสะพานพระพุทธยอดฟ้าค่ะต้องเลือกข้อหนึ่งหรือข้อสอง
เดี๋ยวนะครับ ฟังของรางวัลก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวเพิ่งยกมือนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้ฟังของรางวัลแล้วเนี่ย จะไม่ค่อยอยากยก ของรางวัลคือ เหรียญ ห้อยคอที่มีพระพักตร์รัชกาลที่1และ
อุ้ยตอบเองได้ไหมอ่ะ
รัชกาลที่ 7นะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ปั๊มนูนเฉลิมพระนคร 150 ปี
ของจริงไปคะ
ครับ อันนี้ได้มาเพราะว่ามีคนมอบให้ไว้ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งผมได้ตัดมา1เหรียญเพื่อที่จะมาเป็นของรางวัลนะครับผม เพราะเชื่อว่าทุกคนที่มาที่นี่เนี่ยรักสะพาน แห่งนี้หมด ผมไม่อยากพูดชื่อละ เพราะชื่อเนี่ยเป็นคำถามอยู่นะครับผมสำหรับผู้ที่โชคดีจะได้รับเหรียญนี้ไป เชิญครับ ตอบว่าอะไรครับ สะพาน สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าชื่อเต็มเลย นะครับ จะต้องมีสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าด้วยนะครับ แล้วของท่านล่ะครับ
ชื่อสะพานพุทธยอดฟ้า
สะพานพุทธยอดฟ้า ของท่านนี้จะไม่มีสมเด็จนะครับสองท่านนี้จะมีสมเด็จ
สงสัยว่าจะผิดทั้งคู่ สงสัยว่าจะผิดทั้งคู่
ครับสรุปแล้วท่านอาจารย์บอกว่า สงสัยยังผิดทั้งคู่เลยนะครับ เอ๊ะทำไมชื่อสะพานแห่งนี้มันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินนะครับผมอย่างงั้นเดี๋ยวเชิญให้ไปนั่งก่อนดีไหมครับ
เชิญไปนั่งก่อน เห็นไหมคะว่าชื่อแค่ชื่อสะพานก็สับสนกันแล้ว
ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ
ไม่ง่ายอย่างที่คิด
ขึ้นมาก่อนตอบก่อนเลยค่ะ
คะ
สะพานพุทธยอดฟ้าค่ะ
สะพานพุทธยอดฟ้าไม่ใช่ค่ะ
นี่ครับสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกครับ
ไม่ใช่ค่ะ
สะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬา
ผิดค่ะ
สะพานพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า
ผิดค่ะ ผิดค่ะ
สะพาน
เดี๋ยว
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
ผิดค่ะผิดค่ะ
สะพานปฐมบรมราชานุสรณ์
ผิดค่ะ
ยอดฟ้า ถูกค่ะ
โอ้โห ผู้โชคดีก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
ย้ำอีกคำหนึ่งค่ะ
พระพุทธยอดฟ้าครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องมอบรางวัลนะคะ
นี่นะครับ ผมนี่คือรางวัลนะครับ เป็นเพราะคนไทยเนี่ยเรียกสะพานนี้สั้นๆว่าสะพานพุทธมาตลอดนะครับจึงไม่สามารถที่จะ
ชื่อ
รู้ชื่อที่ถูกต้องได้นะครับผม
ชื่อธนัทเอกชนสิทธิ์ครับ มาจากจังหวัดแพร่นะครับ
โอ้มาไกลด้วยนะคะ
มาจากจังหวัดแพร่ด้วย
โอ้ขอบพระคุณ
นะครับ
เพื่อเป็นเครื่องยืนยันนะคะคุณธนัทช่วยกรุณาเดินขึ้นไปดูข้างบน
มากเลยค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็มายืนยันกับพวกเราว่าจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ชื่อนี้
มีป้ายชื่อ
นะครับ
สงสัยดิฉันอาจจะผิดก็ได้นะ
อยู่ด้านบน
ครับ จำไว้นะครับไม่มีสมเด็จนะครับผมนะครับไม่มีสมเด็จ
ชื่อที่ถูกต้องคือสะพานพระพุทธยอดฟ้าค่ะ
บางทีดิฉันก็สับสนเหมือนกันนะคะ
ครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับหลายท่านเขียนใน Facebook ในหนังสือหนังหานะครับเขียนว่าสะพานพุทธและไม่มีพยาน นะครับขอความกรุณานะครับไม่ได้นะครับเพราะต้องมีพยานเพราะว่าชื่อนั้นยังไม่ได้เรียกยังไม่ได้เขียนเต็มชื่อนะครับ
ค่ะ
พุทธคำเดียวเนี่ยมันจะกลายเป็นศาสนาพุทธไปเลยซึ่งมันไม่เกี่ยวนะฮะกรุณาเขียนด้วยห้อยพยานไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วมีคำถามเลยขอไหลเลย หรือยังครับ
เราหมดเวลาแล้วนะคะนี่
อ๋อ ครับขอสุดท้ายกันแล้วกันทำไมสะพานพุทธเป็นสีเขียวครับ
ค่ะ
ใครทราบบ้างคะทราบแล้วมาเลยค่ะ
ตั้งแต่สร้างมามีสีอื่นไหมนอกจากสีเขียวจะถึงวันนี้ ใครตอบถูกผมให้เลยจบละหมดเวลาพอดีครับ
เชิญค่ะเชิญมาเลยค่ะคนที่สนใจ
อ้าวด่วนครับด่วนเลย
มาเลยค่ะ
ถ้าใครสนใจจะคุยต่อนะคะไปเชิญไปคุยที่เต็นท์รูปเก่า
ทำไมครับทำไมเป็นสีเขียวสะพานอื่นทั่วกรุงเทพก็สีเทาหมด
เพราะว่า พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระราชสมภพวันพุธนะคะ
ไม่ถูกนะครับไม่ถูกครับ
ยังไม่ถูกค่ะขอเชิญท่านอื่นเลยค่ะใครที่สนใจเวลาเราหมดแล้ว
ครับ หมดแล้วผมเฉลยเลย
วิ่งมาเลยค่ะ
รัชกาลที่7ครับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชสมภพวันพุธจึงเป็นสีเขียวครับเพราะพระองค์เป็นผู้ทรงสร้างสะพานแห่งนี้ครับแค่นี้แหละครับผม
ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะทั้งคุณจันทการและก็คุณพฤทธิพลนะคะที่กรุณามาให้ความ รู้และความสนุกสนานกับพวกเราแล้วแถมยังมีรางวัลด้วยนะคะ